เฮ้ยอะไร
มันออกมาพี่มันวิ่งออกมากำลังวิ่งเลยได้ยินเสียงมันเนี่ย มันวิ่งยัดออกมาเลย ก็วิ่งนี่แล้ว
อยู่ในน้ำปะ
ไม่ผมกำลังจะลงน้ำไปแหละ มันมีไอ้หนอนน้ำอยู่ไงผมเลยต้องหยุดก่อนเมื่อกี้ พี่วิ่งพอพี่วิ่งตัดเลย
พอไม่ได้ละพอไม่ได้พอไม่ได้พอไม่ได้
แตกเพื่อน
สวยพี่
สวยสวย ยังไม่เจอตัว กี่เมตรอะดูได้ปะ
ชุบน่าจะชุบได้มั้ง16 เมตร
ข้างหน้าอยู่
ข้ามไม่ได้พี่เมื่อกี้ไอ้หนอนน้ำมันแบบ จ่อรออยู่หาทางไปอยู่อะ
ตาย ตายกี่ตัว
สองตัวพี่
มีข่าวป่ะ
เห็นเงาแม่งแวบๆเดียวเองไงไอ้ตรง tower ไม่เห็นที่เหลือไม่เห็นอะไรเลย
พวกผมคุมอยู่นะข้างนอกอะ ว่าใครยิง
กูเข้ามาข้างใน
ไอ้นี่พี่ไอ้นี่พี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ น่าจะตัวสุดท้าย ใน
บนล่าง
ตรงครูปะ
อุโมงค์ในอุโมงค์ในอุโมงค์ในอุโมงค์
โอเค อุโมงค์ใกล้ใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ใช่
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย หนึ่งนัด ตาย
สวย
โอเค
ทีมนี้เก็บหมด ตายตรงไหนวะ
ตามไปเดี๋ยวพี่เคลียร์หมาให้
มันตายไหนไม่รู้เรื่องเลยเพื่อน
ตายตรงไอ้ตรง เนินขึ้นนะพี่ไอ้ตรงบันไดอะบันไดเหล็กรางเหล็กอะไอ้ตรงรางเหล็กอะ
ปืนเบาจังวะ ร้องร้องไอ้นี่ร้องนะเพื่อนระวัง มันมาแล้วเพื่อน แตก
สวยสวยสวยมันเจ็บแล้ว
สวย
แตกโอ้ยอะไรอะปิงเหรอผมเก็บไปสองเพื่อน ครูไม่ร้องครูไม่ร้อง นายอำเภอป่ะตัวเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่โอ้โหปิง
ใช่ใช่ มันนับปิงไม่ใช่เรา
เออดิ
จอนตายตรงนี้
โอเคครบ
รู้ได้เลือกขึ้น
กูปาระเบิดลวงเผื่อศัตรูมา อันนี้ระเบิดจริง
มา
มาไหน แตกหนึ่ง
ผมดักรูแตก ผมดักกำแพงแตก มาคนหนึ่งพี่
พี่ถอนอยู่
ตายตายตายลูกตาย
แตกแตกแตก เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ผมโดนแมลงโดนแมลง เอาก่อน
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
โดน
ตายพี่
สวย
จบจบจบฟังให้
มันยิงกันเองพี่
หนึ่งนัดเพื่อน
ผมไม่เห็นมุมผม
อยู่ตรงบันไดอ่ะ โดนสองนัดเพื่อน
ตายตายพี่ตายตายมีเสียงเอื้อ
ตายปะ โอเคโอเคบอแบงพี่บอแบง
ตาย
แอบก่อนน้อง
แลกกันคนละเม็ด มันแลกกับผมคนละเม็ดอยู่
โห tower แดงสองเพื่อนแล้วก็ป่า
ป่าไหน ป่านี้ปะ
แตกตรงนี้แตก
ตายพี่สวย
ชาร์จเลยชาร์จเลยเพื่อนใช่ใช่ป่าตรงนึงแหละ
สองตัวสองตัวพี่สองตัวหน้าพี่ระวัง ล็อกให้อยู่ พี่ชิดแล้ว อยู่หลังเนินพี่เลยพี่
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ตาย
ตาย
ขอปั๊มเลือดก่อน เอาแมลงเข้าไป
เดี๋ยวแล้วอยู่นั่นยอมแพง
ตรงไหนตรงเหลี่ยมปาระเบิดเปล่า เพื่อน เห็นแล้ว
แจ๊คข้างล่างนี่มีแจ๊คช่วยหน่อย
แตกหนึ่ง
เจ้ย
เทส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 ลูกสองเทสลูกสองเทส
แตกน่าจะหมด
สวยโอ้
กำลังไปกำลังไป
หมดหมดกูเก็บสองเก็บสอง
ไม่น่าถึง126ยังไกลอยู่
อยู่ตรงขอบสุสานแล้วเพื่อน
โอเค มันได้ ปิดชุบ
แตก
หนึ่งเม็ดพี่หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
รถแฟด
ผมต้องปั๊มยาก่อนเลือดไหล
ตาย ตายได้หมดหมดทีนี้หมด
ตาย
มันไม่พีต้องผมว่ะ
เจ็บนัก
ผมตายตัวนึง
ชิดพี่ชิดชิดชิดพี่แจ๊ค
เทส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 ชุบมือชุบมือได้ ลูกซองด้วย
ตัวสุดท้ายไกลพี่ หน้า หน้านี่ยังไงวิ่งอยู่
โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ไปทางมึงปอน
เข้าหัวอีก
มาไปทางมึง
นั่นไงพี่บอลอยู่ ไม่ยิงเข้าหัวผม แม่งโดนแต่หัว
ต้ามีสแกนปะ
อยู่กับกู
ไม่มีแล้วพี่หมด
ข้างในไซส์หรือนอกไซส์
ในสาย
สวยพี่
<laughs>
หมดหมดหมดแล้ว
เคลียร์
ตายหนึ่งพี่ ผมยิงมันตายตายหนึ่ง
ต้ากำลังขึ้นไปต้า
ปาระเบิดดักมันอยู่พี่
หนึ่งนัด
ตาย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง โอ้ หลบได้อยู่เพื่อนปอนถอยมาหน่อย
กำลังกลับ
สู้ยาก กูโดนเม็ดเดียวไอเชฟที่เล่นมึงดีป่ะน่ะ เมื่อกี้อยู่ใกล้แล้วนะใช่ไหมเชฟเสียง
ไม่อยู่ประมาณได้แถวไหน
กูได้ยินเสียงคนตีผีอยู่แถวท้องซุงอ่ะ เฮียจริงว่ะ โอ้หยุดห้องซุงเลยเพื่อนตรงทางเข้าอุโมงค์อ่ะ กำลังมา tower แดง เชฟยิงได้ยิงนะมึงอะ
ยังไม่เจอ
หน้ากูเลยว่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนตาดีเห็น ตายเหรอ
ตามไม่เปิดไมค์
อีกสองตัวกันเราวิ่งถมไป
ตายพี่ตายตายโทษ
ไอ้สัตว์
<coughs> ปิดไมค์ไอเมื่อกี้ลืม
อยู่ตรงไหน
หน้าผมหน้าผม
เผาเลยเผาได้เผาเลย เผาได้เผาไม่ได้เหรอ
เผาไม่ได้พี่มันตายด้านบน ท่อนสูงหน้าผม
ตรงนี้หนึ่งเฮ้ย นี่ไงลายสัตว์เอาปะล่ะ
ท่อนสูงหน้าผมพี่
มันชุบแล้วเหรอ
ยัง มันตายไกลไอ้ตัวที่ผมยิงตายอะ
เนี่ยอยู่หน้ากูสองตัวเลยตอนเนี้ยอยู่หน้ากูสองตัวเพื่อน สโคมหนึ่งกูโดนเม็ดเดียวล้ม
โดน โอ้
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เทรดพี่เทรด
สวยสวยสวย
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
ชุบได้
แตกหนึ่งสวยหมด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 
ตาย
หมด
เย็ดเค มาแล้วว่ะ
โอเคพี่ชุบ
คนมาคนมาเพื่อนเพื่อนคน
โอเค โอเคโอเค
เหมือนมันเห็นกูเลย มันเห็นกูพอดี ทิตเตอร์นะ โอ้โห มันนั่งนิ่งเลยมันได้ยิน ไอ้เหี้ยนี่โคตรประสาทสัมผัสดีเพื่อน แตก
สวย
เข้าหัว เม้ม
กี้ยิงโดนเม็ดหนึ่ง
ซัดหัวเลยเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยหน้ากูเพื่อน หนึ่งนัด แตก
สวย
หมด
ไม่รู้มันเลือดไหลหรือเปล่าเมื่อกี้
เม้ม เฮ้ยมันปาระเบิดมามีเหรอใกล้ๆอ่ะปอน
ใช่หน้าบ้าน
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
โดน
ขึ้นไฮกราวเลย ไกลปะ
เห็นซ้ายตัว ทางขวาตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ทีมบอสใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ทีมบอสนี่
ไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่นะ
ระเบิดระเบิดระเบิดถอยถอยถอยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดันมาวะ ให้ทีมบอสนะ
ใช่เหรอ อืม แตกเพื่อน เข้าหัวดันได้ดัน ลียาอยู่
สองตัว
ตาย
เอ้า ตายเหี้ยอะไรวะ
เมาแล้ว หมดเพื่อน GG บอสถึงเฟิร์สแล้วหน้าเมือง คนวิ่งมาคนวิ่งมา สอนหน่อยสอนหน่อย โอ้โหเฮียเต็ม
ตับ
แป๊บนึงพี่ผมติดผี
เหี้ยระเบิด
<laughs> เท
หนึ่งเม็ดพี่ เลือดไหล
สปาร์คสโคป แป๊บนึงนะยิงไม่ได้
แตก ข้างในตะโขบด้วยไอ้เหี้ย เอารีบมาเผา
มาแล้ว
เราถอยจากจุดนี้ได้ไม่เยอะอะ ไม่มีที่กลับ
โอ้โห ยิงทะลุได้ไง
แตก ไม่แตกว่ะ
ตัด
ไม่แตกว่ะเพื่อน
ได้ไงวะโดนแขนวะ
1 เมตรพี่
มันไม่ตายอ่ะ
คือข้างหลังเข้า
ลูกไอ้จอนมาแล้ว ลูกไอ้จอนมา
ระเบิดพี่ระวัง
แตก โอ้โหยิงโดนแล้วเป็นหนึ่งเพื่อนยิงโดนแล้วเป็นหนึ่ง
ไม่แตกสักทีวะ
บนดาดฟ้ามีเปล่า
บนดาดฟ้าไม่มีพี่ไม่มี
อุ้ยสวยปอนตรงไหนวะ
ปีนขึ้นมาพี่ปีนขึ้นมาตัวหนึ่งดัดฟ้าดัดฟ้าปีนขึ้นมาตัวหนึ่งเพิ่งปีน โดนแมลง
ไม่ถึงว่ะ ยังอยู่ปะ
ยังอยู่พี่ดัดฟ้ายังอยู่
เดี๋ยวกูอยู่จุดที่มันปาระเบิดได้ปะสบายๆเลยว่ะ แตกหนึ่ง
สวยพี่
ไอ้เหี้ยระเบิดอีกแล้วเพื่อนปอนมึงต้องขึ้นสักอย่าง
หลบพี่หลบหลบ
รถดักตรง หาขี้อยู่
แตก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 
ตายพี่ข้างบนแตก
โดนระเบิดกู เจ็บไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูกันระเบิดให้
เอาพี่ ขึ้นไม่ทันพี่รอหน่อย
No! God, please, no! No!
มันแพทได้ไงวะมันโดดลงไปมันโดดลงซ้ายไปแล้วเชฟกูตามก็ไม่ได้
ต้าเทส
มันโดดลงไปหาไอ้ปอนเมื่อกี้
ชุบพี่บอลนะ
โอ้ยสัตว์เลยยุ่งละ
อุ้ยต้าอยู่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่างหน้าเองเลย
โอเค
ตรงข้ามนั่นแหละ
พี่ปอนล่วงลงมา ไม่เห็นพี่มันไม่พีค
เดี๋ยวเนโคให้เดี๋ยวกูช่วยให้ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยกูเก็บไป 2-3 ตัวแล้วนะ
คนเดียวสี่นะ
โอเค
อยู่ในไหนวะที่มันยิงไอ้ตะวันอะไอ้ปอนไหลลงมา
ไปมาชุบไก่ข้างบน
ข้างบนพี่
อ๋อมันยิงเหยียบข้างบนใช่ไหม
ใช่พี่ข้างบนข้างบน สามสลับ
เจ็บหนัก
ชุบให้ชุบให้
โหพี่ปอนเลือดหลอดใหญ่3หลอดด้วย
ไม่เทรดว่ะ อยู่หน้ามึงอะลูลูอะปอน ยิง
What? What the fuck?
เฮ้ย เขา ชุบก่อนได้ปอน ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ ปอนเจอขวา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 เออขวาดิหันขวาไว้หันขวาไว้ สวยเพื่อนกูบอกแล้วว่าขวาเชื่อกูยัง
หน้าผมสองตัวพี่หน้าผมสองตัว
รอพี่ก่อน
ใช่ใช่ใช่ซ้ายขวาต้า
มารู้เพิ่มเรื่องก่อนเพื่อนมารู้เพิ่มเรื่องก่อน
โอ้ยหลังมา อ่ะสวยสวยพี่โดนลูกตายสวย
รู้ตายรู้ตาย
เดี๋ยว ชุบไปเชฟให้
หน้าพี่ปอนพี่หน้าพี่ปอน
คุมศพ
ชุบผมได้รีบชุบ
ไหนวะ
หรือว่าจะไอ้นี่เลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยดักศพให้
ชุบมือได้ใช่ไหม
ยัดได้เลยนะไม่สนอะไรละ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มาอ้อมมาแล้วอ้อมหลังมาแล้ว
เข้าข้างในพี่ข้างในซ้ายพี่บอล
โดนแมลงโดนแมลงให้โดนแมลงให้สวยสวยตายปะ
โดนแรงอยู่
ไม่ตาย
ตายพี่
มันเราจะไปชุบทางขวา สวย
น่าจะหมดเพื่อน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจีจี กูไม่แย่งพวกมึง
ผมได้แล้วไม่ต้อง พี่บอลไปเก็บเลยถ้าจะเอา
อยู่บนไหนทางไหน
ก่อกลาง กูยังเห็นตัวอยู่เลยถ้ามีตะโขบอะได้
เขาแดงเขียวใช่ปะ
เกียร์โอ้ยเข้าหัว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 แตกหนึ่งในพุ่มเลย สแกนนี้ล่ะมันอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ตรงเรือหมดตรงซากพังหมดหรือว่ายังไง
เห็นคนเดียวตรง
What
น่าจะเรือมั้ง
มันนั่งรวมอยู่ด้วยกัน
ข้างหน้านั้น อาจจะ ข้างหน้านั่นน่ะนั่นไง
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วอยู่หินไกลเพื่อน
ออกซ้ายพี่
ไอปอนนับวีรอไปยังอ่ะ กลัวระเบิด
มา เอาโคไลนะ
อือหือ
นาวีที่อะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันหลุด
เอ้า มันมีคนเข้ามา
อ๋อ เอามาพี่
ไอ้เหี้ยที่เจ็บแล้วแม่งไม่ตาย ไอ้เหี้ยกูหลุดโฟกัส
ดอทมาดอทมาดอทมา
โอ้แล้วหนึ่งเม็ดพี่
ตาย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 เหลือตัวเดียวปะ
สวย พี่ตัวเดียวตัวเดียวกาตรงหน้าผม โรมิโลสลักนะระวัง ตายสวยพี่
เหลืออีกตัวนึงว่ะ
ตายสวย
เก็บศพก่อนเพื่อน GG
มันชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ตายปะ โดนหนึ่งนัด ผู้หญิง
หนึ่งเม็ดพี่ไอตัวพี่ตูน
แตกตรงกูแตกตรงกูแตกตรงกูแตก ซอมบี้
ในป่าแนวป่าถอยไปแนวป่าสอง
ตาย
กูได้เรื่องคืนแล้วเพื่อนเผาให้หน่อย เฮ้ยตายเพื่อน
ตาย
ไอ้เหี้ยทีมกูดันอยู่แล้ว
เอออ้อมขวาคนหนึ่งพี่ไกล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องรู้ละปอเล็งไว้ไว้ไว้
ยังไงด้านขวายิง ยิงไม่โดนนะสัตว์เพื่อนตายหาละ
ไอ้ชุบกันนะ
ชุบละตรงบันไดบันไดหนึ่งตัวเพื่อน สแกนกูหมดแล้วเพื่อน
ชั้นล่างหนึ่งตัวชั้นบนหนึ่งตัวพี่ ชั้นบนตัวเดียวชั้นบนตัวเดียวฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่ง
มีกับดักปะ มันเจ็บเปล่า
ไม่ตายวะเจ็บเจ็บเมื่อกี้มันเจ็บแต่ไม่ตาย
ไอ้ลูลูฝั่งตรงข้าม
เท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 กูได้เทกูได้เทเพื่อน
ตาโคไว้
โอ้ ไม่เฮียลูลูฝั่งตรงข้ามโมซินพี่ระวัง เข้าหัวเลยวะ
โคมหน่อยโคมหน่อยโคมหน่อยชุบให้ชุบให้ชุบให้
ระเบิดมาเพื่อนปอน เฮ้ยได้อยู่
ลูลูขึ้นมาแล้วพี่ลูลู
โอ้โหยังมีกับดักเพื่อน
มันชุบกันแล้ววะ
แตก
ไอ้ลูลูอยู่ด้านนอกพี่โมซิน
เก็บฮาคิเก็บฮาคิเพื่อน
เหี้ยไม่ง ยิงทะลุไอ้สัตว์ เสาไม้อย่างเหี้ยเลย
กูต้องรู้ศพเพื่อน
ไอ้สุดนี้
กระสุนก็กระสุนธรรมดายิงทะลุเสาไม้
ข้างบน
ข้างล่างหนึ่งข้างบนหนึ่ง
ตายแถวน้ำอ่ะพี่น่าจะพังไม่ได้
อุ้ย โอ้โหไอ้ลูลูมาไงวะ สวยเพื่อน
ข้างบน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  ข้างกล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 าง
ตาย น่าจะหมดเพื่อน
สวย
ยังพี่ โอ้ยเลือดไหล
ตาย
สวย
เคลียร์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  แม่งรีชุบโคตรไวเลยสัตว์ จีจี